เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมฟรีเฟรมกับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดเกาะลอยฟ้านะครับผมนะ part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ที่เรารู้กูโหดมากบอกได้เลยว่าตอนนี้กำลังจะโหดครับผมกำลังจะโหดเราเพิ่งจะได้ดาบ damage สิบเจ็ดมานะครับผมนะเรากำลังจะได้เรากำลังจะได้ไม่ใช่เพิ่งจะได้เรากำลังจะได้นะครับผมซึ่งเราต้องไปฟาร์ม obsidian ในนรกก่อนละกันเดี๋ยวพี่จะไป <laughs> กูจะไปพังประตู <laughs> ได้ปะพังประตูได้ปะวะทุกคนเออถ้าทำประตูได้แบบ มันก็ได้อยู่นะเนี่ยประตูมันอยู่ข้างนอกเนี่ยเออเราพังได้เนี่ย โอเคมันไม่ว่าเราหรอกประตูเนี่ยเนี่ยดูดิเออเราอาจจะทำให้แบบประตูมันไม่สวยไงแต่แบบ <laughs> มันต้องมันต้องใช้อ่ะอ๋อโอเค อะไรดูบุก โอเคเพียบเลยว่ะเออถ้าดูเราเอามาไหมเนี่ย ไม่นะ อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู อู้เจ็บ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 โอเคพออย่ามายุ่งกับเราสิเพื่อนโอ้เราตัวใครตัวมันเราตัวใครตัวมันเราไม่เกี่ยวอะไรกัน โอ้แก๊สลูกธนูไปไหนหมดวะ โอเค ปุ๊บอ่าเดี๋ยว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 หนีกันหนีกันเดี๋ยวโอ้ดูดิเดี๋ยว เดี๋ยวกูบีธนูไม่จำกัดนะมึงเดี๋ยวกูบีบีอยู่ที่ว่าธนูไม่จำกัดแต่เรา ไม่เอาลูกธนูมาโอเคเราก็จะได้ obsidian มาเจ็ดอันนะครับผมนะเราก็จะทำดาบไปก่อนเลยละกันอย่างแรก ดาบโอเคแล้วก็อันนี้ไปอีกสามอันนี้โอ้โหดาบ โอ้ยดาบสิบเจ็ดเมตร อู้ถือว่าสุดยอดทุกคนแบบไม่มีอะไรที่เทพกว่าเราแล้วทุกคนตอนนี้ โอ้ก็กูก็หลงตัวเองไปแต่ตอนนี้เออตอนนี้เราเราเอาแลกเออเดี๋ยวเราแลกลุงก่อนแล้วกันลุงผมแลกหน่อยดิ โอเคได้ ฮะแค่กองกว่าเลยว่ะโอเคเก็บไว้เก็บไว้ตรงนี้เก็บอาหารไว้อ๋อเก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาเราไม่เก็บตรงนี้เราจะเก็บตรงอื่นเราจะเก็บตรงอื่น เก็บอาหารตรงนี้แล้วกันนะถ้าเราจะเก็บนะครับทุกคนแล้วก็อาหารวันนี้โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้อีกนะเอาเรามี obsidian ร้องไห้ด้วยอันนี้เอามานี่แล้วก็มีอีกไหม เดี๋ยวพี่ว่าจะเสกบอสเออเสกบอสตอนนี้ยังดีกว่าเนาะเพราะว่าเราต้องเอาอันนี้ไป enchant ใช่ป่ะเออซึ่งเราต้อง ไปที่ที่ที่เดิมนะครับผมที่เดิม <laughs> ที่ฟาร์มเลเวลของเรานะครับผมนะก็เอ่อตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มลำบากแล้วแหละในการแบบเดินทางเราต้องแบบมีแกน warp ไปทุกคน <laughs> เออถ้าเรามีแกน warp จะโอเคมากแต่แบบยังดีกว่ายังดีกว่าเราไม่อยากเอาเข้าอ่ะมันโกงกันไปอ่า mod warp อ่ะ mod ไอ แท่น warp อ่ะเดินแล้วก็เดินได้นะทุกคนนะเราก็เดินได้ปกติ นะครับผมเนาะแต่ตอนนี้ อ้าวใครยิงวะ ใครยิงอืม เค เค ตีไม่ตาย ตีไม่ตายซะด้วยนะ creeper ได้เวทสิบเจ็ดยังตีไม่ตายเหรอวะ creeper เดี๋ยวเพิ่งรู้โอ้โห มันก็โหดเกินไปนะ เออบางทีมันก็โหดเกินไปนะ creeper นะถามจริง โอ้โหเอ้ย แม่ damage ตั้งสามไอ้ตั้งสิบเจ็ดมันตีไม่ตายทีเดียวมันต้องตีสองทีนะถึงจะตาย โอเคเดี๋ยวเราก็ลงมาฝั่งนี้ไป ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับผมนะเดี๋ยวพี่ว่างๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมานั่งทำนะเดี๋ยวมาทำนอกรอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เสียเวลาทุกคนเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ หินในนั่นไหนหินอ่าหินเขาเรียกหินอะไรนะหินไอ้นั่นอ่ะ อ่าหินแสงอ่ะ ไม่ใช่หินแสงเขาเรียกหินอะไรนะ อ่าหินที่เป็นหินลาวาใช่หินลาวานะครับผมมันไม่ทำอ่ามันทำยากไม่ใช่ทำยากเนี่ยมันหายากนะครับผมมันไม่เหมือนแบบแบบปกติทั่วไปนะอันนี้มันเป็นแบบไม่ปกตินะครับผมมันแบบกระปุก <laughs> โอเคเดี๋ยวกูแก้ไขตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคนนะเออเดี๋ยวเราคราฟตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เนี่ยกูทำเป็น slab ให้หมดเลยนะมึงเนี่ย slab ให้หมดมาเนี่ย slab ซะ ไม่ใช่ เราจะทำเป็น slab มาทำเป็น slab ได้ปะเนี่ย slab ได้ไหม ไม่ได้ด้วยอันนี้ ไม่ได้ด้วยโอเคต้องทำเป็นแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยทำเป็น slab แบบนี้โอเคได้ เอออย่างงี้ work เดี๋ยวปั๊บแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะวางแบบอืม Enderman สูง สามบล็อก สามปะ ได้ปะ โอเคน่าจะเลยอยู่ อืมน่าจะ work น่าจะ work เออปุ๊บปุ๊บ ไปเลยนะอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงกลัวตกกับทุกคนไม่ใช่หรอกกลัว Enderman มัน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 เบียดเราตก โอเคมันชอบเบียดเราตกนะบอกได้ ไงเหล็ก Enderman นี่บอกได้เลยว่าไม่มีอะไรหรอกนะเบียดเราตกอย่างเดียว เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไอ้คาถาเราหายทุกคน ไม่ทำครับผมจะทำคาถานี้พอทาเหล็กพอ เออมันเปลืองเกิน ถอย มึงนี่ ขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ มาดิ อีกที อีกทีหนึ่งตายโอเคคือมันขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่นะครับผมมันก็เลยต้องตายเลยครับผมบอกได้เลย นี่แหละนี่คือความผิด Enderman Enderman นี่แบบผิดมาก ขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เลยแบบสั่งสั่งฆ่าไปเลยที จบจบโอเคคือเราทำให้มันแบบหายไปเลยนะตรงเนี้ยให้มันแบบเออเขาเรียกอะไรนะให้มันแบบไปเลยไปเลยให้มันอยู่กับเราไปได้ไปเลย โอเคตรงนี้ปุ๊บอ่า จบจบโอเคตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอย่าอย่าอย่าตกนะอย่าตกแล้วตกนี่แบบเจ๊งเลยนะฟาร์มใหม่หมดเลยนะโอเคเห็นปะคือแล้ว Enderman มันจะเข้ามาในนี้ไม่ได้เว้ยทุกคนแล้วมันก็จะไม่เกิดนะครับผมนะแต่มันก็ยังยังเดินข้างบนได้นะเฮ้ยอะไรครับอะไรครับโอโด ขอเลเวลนิดเลเวลหน่อยไม่ได้ แค่ <laughs> เลเวลนี่มันก็ฆ่ามันไม่ใช่เลย โอเคไปโอ้โหตกลงมาเยอะมากบอสไม่ตกเลยเหรอเพื่อนบอสไม่ตกเลยเหรอนี่แบบเราอยู่นี่มานานมากเลยบอกได้เลยนะทุกคนนะคือบอกได้เลยว่าเราอยู่นี่มานานมากๆเลยเออซึ่งเราจะเอาไป enchant นี่แหละไม่ใช่หรอกเออเจบเจบเนี่ยแหละ part หน้านี่แหละเราจะ บอกได้เลยว่าเราจะทำให้มันแบบทำให้บอสอะเกิดได้เยอะเลยทุกคนนะเออถ้าให้บอสเกิดไม่ใช่เกิดบอสเกิดเยอะอ่าเราจะฟาร์มบอสนะครับผมนะให้มันแบบเยอะๆเลยทุกคนนะให้มันแบบทีเดียวเยอะๆไปเลย จุดๆแต่ตอนเนี้ย เลเวลสามสิบสักอย่างสามสิบแล้วโอเค เดี๋ยวเวลเผื่อๆไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะพี่จะขอสักประมาณสามสิบห้าเวลแล้วกันเพราะว่าถ้าเราเผื่อเวลไว้แล้วเราก็สามารถอ่าแบบ enchant เวลอย่างอื่นได้นะครับเผื่อแบบเราพลาดเผื่อเราพลาดเผื่อมันได้อะไรกากๆขึ้นมา <laughs> มันจะไม่ดีมันจะไม่ work มันจะไม่ work แล้วก็อย่างในอนาคตพี่จะมีแผนว่าจะเอาที่ enchant มาไว้ในนี้ด้วยนะเออแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาได้หรือเปล่า นะครับผมเราต้องดูก่อน <laughs> ต้องดูก่อนละกันนะครับผมนะสามสิบเอ้ยสามสิบหกเวลเลยละกันเนาะสามสิบห้ามันมันจะอันนี้ดีกว่า เออมันมันจะได้แค่อ่า enchant ได้สองรอบนะครับผมนะสามสิบห้าเออต้อง enchant ได้สี่รอบไปสามรอบ ถ้าเป็นสามสิบหกนะโอเคไม่เป็นไรแป๊บเดียว เดี๋ยวดิเลเวลมันเข้าตัวเราเรื่อยๆอยู่แล้วเอ้ยบอสเหลืองเกิดว่ะ บอสเหลืองโอ้โหบอสเขียวเกิดอยากได้ อยากได้ต้องทำไงอยากได้ แล้วทำไงฟาร์มครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเสกบอสข้างนอกดีกว่า อันนี้มันกว่าจะตายมันยากนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือที่มันตายยากไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะคือมันเป็นเพราะว่ามันมันมันแบบมันโดนหลายตัวถ้ามันโดนทีละตัวมันจะตายเร็วมากเลยเว้ยเออแล้วอย่างหนึ่งดาบเราไม่ได้ enchant ด้วยอืมเราต้องไป enchant ดาบโอ้โหสามสิบแปดแล้วโอเค แต่ว่า work โอ้โหโอเค คือตอนนี้พี่อยากลองฆ่าบอสม่วงมากเลยซึ่งบอสม่วงมันยังฆ่าไม่ได้นะครับผม <laughs> มันโหดเกินไปนะครับผมนะเราต้องอ่าเร่งทำไปนี้ให้ได้ก่อนเนี่ยดาบอันนี้ทุกคน เออมันคือดาบไอ้นี่ดิดาบอันนี้นะครับซึ่งเป็นดาบที่ดีเกือบที่จะดีมากๆก็แหละเพราะว่าดาบนี้มันสามารถฆ่าบอสม่วงได้นะครับผมแล้วก็บอสดำได้นะเออแต่บอสม่วงน่าจะโอเค work work ก่อนอ่ะเอาบอสม่วงก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้ <laughs> จะไปหาฟาร์มไม่ได้ก่อนเออคือถ้าเรามีชุดมีดาบบินดาบอะไรเราสามารถไปลุยโลกอันนี้ได้เลยไว้ทุกคนเห็นไหมไอ้โลกเนี้ยมันอาจจะน่าจะอันตรายกว่านี้นะครับเพราะว่า อ่ามาเจอ Enderman เจอบอสเจอนั่นเจอนี่เพียบเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็คือมันอาจจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเว้ยเออแล้วก็เบียร์หลายมุมหลายๆอันเนี้ยนะครับผมนะอาจจะเป็นแบบ อ่าโลกบล็อกยักษ์เหมือนกันนะครับเนาะอาจจะไม่มีอะไรเยอะเหมือนเหมือนโลกนี้หรอกแต่มันอาจจะเป็นโลกบล็อกยักษ์อีกโลกหนึ่งอ่ะอืมซึ่งเราต้องเตรียมอันตรายไว้นะครับเผื่อมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเรา craft นี่ก่อนละกันพี่ขออนุญาตครับเออเดี๋ยวโอเคแล้วก็ทำเป็นบล็อกเหล็กไปเลย สองบล็อกเลยครับผม สองบล็อกนี้เอาไปทำอะไรเอ่ยพี่จะทำเป็นค้อนนะครับค้อนก็คือ ที่เราสามารถทำ อ่าค้อนได้นะครับผมนะค้อนโอเคมานี่แล้วก็เอานี้เก็บไป อันนี้ที่เป็นแร่พวกแปลกๆก็เก็บไปก่อนละกันแล้วก็มานี่อืมเราได้แบบบอสที่เสกบอสมาสองอันนะเออถือว่าดีนี่ทำเป็นบอสอันนี้เออทำบอสอีกแล้วทำเป็นค้อนนะครับผมค้อนอันนี้แล้วเราก็เออเอาเห็ดไปทิ้งไปดิเห็ดไปทิ้งไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ warp ไปนรกนะครับเพื่อที่จะฟาร์ม อ่านี่ นี่ครับผมนะ ฟาร์มหินทั่วไปเนี่ยแหละพวกดิน อืม อืมมึงห้าวอะไรขนาดนั้น โอ้ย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  เรียกพวกเหรอเราเรียกพวกเหรอ ฮะเรียกพวกเหรอเรียกพวกเหรอ โอเคเพราะว่าตอนนี้เราก็นี่เอ้ยเพียบเลยว่ะทุกคนดูดิ เออว่าเราฟาร์มตัวนี้ได้ โอเคแป๊บนึงอืมเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคว่ะเออเราไปก็ฟาร์มตรงนี้ได้ดิว่ะ จึ๊บโอเค นี่แหละเราได้ทางเดินแล้วทุกคน โอ้ย เนี่ยเห็นป่ะถ้าเรามีกันไฟป่ะมันจะไม่นี่เลยเห็นไหมคือแบบถ้าไม่โดน damage อะเห็นป่ะเนี่ยโดน damage แบบไม่ลดเลยป่ะ คือแบบไม่ลดอะทุกคนบอกได้เลยว่ามันไม่ลดอะเออจริงๆไม่ลดอะจริงๆดูดิเห็นป่ะเออเห็นป่ะโคตรดีโอเคเดี๋ยวเราจะจัดตรงนี้ก่อนจึ๊บโอเค คือมันถือว่าถือว่า work เลยนะถ้าเราทำแบบนี้นี่เห็นไหมมันจะได้แบบเป็นบล็อกแบบนี้มา นี่ ก็คือบล็อกนี้พี่เอาไปทำอะไรเอ่ยก็คือพี่เอาไปทำอันนี้เห็นไหมมันจะได้อันนี้มาแล้วเราก็สามารถเอาไปทำเป็น อ่าที่เสกบอสได้นะครับผมทุกคน โอ้เยอะจังวะ ดูดิโอ้ เยอะมากเยอะมาก ใจเย็นครับพี่ใจเย็น มึงก็เยอะเกินนะบางทีดูดิ เอาชิบหายแล้วกู นั่นไปโดนไอ้ซอมบี้บู ไปไป ไป โอเค ไปได้อยู่ได้อยู่ เรายัง warp ได้โอเคสวย วันนี้ซอมบี้หมูทั้งคู่สวัสดีด้วย โอเคเรายัง warp ได้นะครับผมนะ ซึ่งเราได้มาค่อนข้างเยอะอยู่ห้าสิบสองอันแล้วก็ได้ดิ ว้าวห้าอันปะ <laughs> ได้เยอะจังเลยห้าอันโอเคได้นี้มาสิบสามแล้วก็เราสามารถทำอันนี้ได้อีกประมาณหนึ่งอัน ไอ้เหี้ยกูท้อใจได้ได้หนึ่งอันโอเคได้อีกหนึ่งอันโอเคเป็นสี่อันนะครับผมนะ เนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยปุ๊บแล้วก็ทำอีกอันนึงโอเคนี่เราสามารถได้ทำได้อีกหลายอันอยู่นะแต่เราเสกบอสได้แค่สี่ตัวไปก่อนตอนเนี้ยเออเดี๋ยวเราเพี้ยนชั้นดาบก่อนแล้วกันเนาะ เอออาจจะดูพี่เหนื่อยๆนะครับเพราะว่าพี่ค่อนข้างฟาร์มเยอะนะครับทุกคนนะฟาร์มเยอะมากๆเลย <laughs> บอกได้เลยว่าฟาร์มเยอะนะแต่แบบไม่อยากจะตัดเยอะเออไม่อยากจะตัดเยอะเพราะว่าแบบน้องอาจจะแบบเฮ้ยพี่นั้นอะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยเอ้า lapis กูหายไปไหนโอ้ lapis อยู่ข้างบนโอ้ lapis อยู่ดิ lapis อยู่ดิโอ้โหนึกว่าหาย แม่ถ้าหายดิ <laughs> นั่งร้องไห้เลยนะหายเนี่ยคดีไปคาดว่ะ เนี่ยกูบอกแล้วเห็นปะ <laughs> โคตรกากเลยเดี๋ยวโหดวงไม่มี กระเด็นสอง นั่นมันก็ได้แค่กระเด็นจริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ยดูดิ คือแบบมันจะได้แค่นี้จริงๆหรอ เฟรมจริงจังมันจะได้แค่นี้จริงหรอ จริงๆดิ เออโจมตีศักดิ์สิทธิ์หน่อยฉกชิงด้วยโอเคถือว่าดีถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม work ถือว่า work อันนี้เราก็เราไม่ได้ใช้อันนี้เราก็เก็บไปก่อนเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปเสกบอส อะไรฮะอะไรอะไร เดี๋ยวเราจะไปเสกบอสกันเลยแล้วกันทุกคนนะเราเพื่อจะ บอสเกิดวะบอสเกิดไหน ดูบอสก่อนบอสเกิดไหน บอสตัวนี้เกิดไหน หาก่อนแป๊บนึงโอ้บอส skeleton ซะด้วยนะ อันนี้ตีตี โอ้ยโอ้ย โอเคไล่ตีไล่ตีไปไล่ตีไป ไล่ตีไปทุกคนคือมันยังสู้เราไม่ได้นะครับบอส skeleton คือถ้าเป็นบอสเขียวสบายสบายมันตีไม่แรงหรอกถ้าเป็นบอสสีอื่นอ่ะอืมเจ็บหนักเจ็บหนัก <laughs> เออบอสสีเหลืองขึ้นไปตีเราไปเบียตายหมดได้เลยโอ้ได้ถุงมาอีกแล้วโอเค คือดาบแบบดาบศักดิ์สิทธิ์บอกได้เลยว่าดาบศักดิ์สิทธิ์มากโอเคจัดไป ปัง ของดีของดีใช้ได้ใช้ได้โอเค แต่ของดีไม่พอของเต็มด้วยตอนเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเสกบอสแป๊บนึง <laughs> ขอแป๊บนึงจริงๆขอแป๊บนึงจริงๆทุกคนเลยพี่เออมันของเต็มอ่ะเออพี่ไม่อยากให้ของเต็มพี่ไม่ชอบของเต็มเลย โอ้โหดูดิของเต็มมากๆ <laughs> มึงจะของเยอะไปไหนในโลกนี้ฮะถามจริง โอเคแล้วก็แร่พวกนี้เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนเลยละกันแร่ที่แบบ เออแร่มรกตเอ้ยแร่นั่นแร่นี่แร่โน่นเอ้ยแร่นี้แล้วก็ทองเก็บไว้เก็บไว้ดิ โอเคกูเลยอยากจะทิ้งพวกมึงให้หมดนะแต่ทำไม่ได้เออ อยาก <laughs> จะทิ้งเสียให้หมดแต่มันทำไม่ได้ไงโอเค มาโล่งทีนี้โล่งใจโล่งเลยทีนี้โล่งจัดจัดทีนี้โล่งจัดเลยโอเคไปลุย อ่ะเราจะเป็นลุยเราจะเป็นลุย ชุบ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  มา เดี๋ยวจัดการบอสให้มันแบบ สุดยอดไปเลย เอ่อบอสตรงนี้เราจะเสกเป็นบอสสีอะไรเอ่ยขอนั่งดูก่อนละกันว่าบอสสีไหนมันเอ่อน่าจะโอเคสุดเหรออยู่นี่แล้วก็ เออเดี๋ยวเราเสกบอสสีแดงเลยแล้วกันโอเคปะน่าจะน่าจะ work โอ้ไม่ work ละทุกคนดูดินานจัดเออ คนน่าจะนานมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่ ตัดให้ละกันนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวบอสตายเดี๋ยวเรามาดูอีกที โอเคบอสใกล้ตายละอีกหน่อยนึงโอ้ย กว่ากูจะตีตายได้คือขนาดดาบ damage สิบเจ็ดอะทุกคนเออขนาดดาบ damage สิบเจ็ดโอเคเราได้โอ้แดง แดงตัวแรกของเรา จับมาได้ทุกที ได้ได้มาได้นี่มาสองอันแล้วก็ได้นี่ได้นี่ได้นี่ เออถือว่า ไม่ได้เหี้ยเลย ถือว่าได้ของที่มันแบบมันไม่โอเคมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ทุกคนคือเข้าใจปะคือพี่อยากได้แบบที่มันดีกว่านี้อ่ะเอออยากได้แบบ ให้มันโอเคกว่านี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาเสกบอสสี อ่าสีเหลืองในนี้สักประมาณสามตัวละกันทุกคนสามตัว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอ๋อชิบหายแล้วเอ้า กูเด็ก ไม่นะบอสหายไปเนี่ยอย่าหายเออโอเคโอเคบอสมาอยู่แถวบ้านเราโอเคเราจะเสกบอสเหลืองมาสามตัวนะครับผมสามไหมเนี่ย โอเคเสกได้ถึงสามเอ้ยบอสมันมันเป็นแหละ เออบอสเป็นแหละ อ๋อโดน โอเคโดนแบบ golem ไล่ไล่ฆ่าอยู่โอเคถือว่าดีไปสู้ๆกันไปแล้วก็ไอ้ดาบเราหายโอเค โอ้ยอย่าตีเราสิ ดาบหายทุกคนไปนึง กูตีแล้วหนืดด้วย ของจริง เออเราแกะตรงนี้ไม่ได้ โอเคได้อยู่โอเคเราได้ดาบไปละ อือหือบอลเหลืองบอลเหลืองคือบอลเหลืองมันค่อนข้างตายง่ายกว่าอันนี้เยอะเลยนะครับผมนะครับปล่อยให้มันสู้กับเฮ้ยเดี๋ยวกูเลมกูเลม มันจะตายแล้วทุกคนดูดิ กูเลมโยนแบบไม่กี่ทีตายโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยเพื่อนสุดยอดเลย สุดยอดเลยเพื่อนโอ้โหโยนโยนโยน เชียมแมวเอ้ยไปเบิ่งไปหนึ่ง สู้ด้วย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 กันสู้ด้วยกันสู้ด้วยไก่เออเออเออเอาดิเอาดิเอาดิ เออสุดยอดสุดยอดนี่แหละบิโกเลมนี่ถือว่า ไม่ drop เคไม่ drop ว่ะไม่ drop ไม่ drop หายละ ลองตีด้วยมือเราเองมั้งมันถึงจะ drop โอเค โอเคถือว่าลดแรงมากลดแรงลดเร็วมากโอเคเออเราทำบอสเหลืองไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เนาะเราเราจะไปหาวิธีทำดาบนะครับผมดาบไอ้ ดาบสุดโหดของเรานะโอ้ยเร็วดิดูดิ <laughs> รถเป็นน้ำเลยทุกคนรถเป็นน้ำเลยว่ะเออสุดยอดสุดยอด เออดีแหละดีแหละรถเป็นน้ำอย่างนี้ดิสุดยอดเลยเนี่ยแบบแป๊บเดียวตายเออชิวๆ เออถ้าเป็นบอส Enderman เนี่ยจะตายเร็วด้วยนะน่าจะได้น่าจะได้โอเคเราได้มาหนึ่งถุงละ เดี๋ยวจะเอาของเหลืองไปทำอย่างอื่นก่อนละกันทำชุดทำอะไรแบบนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันต้องใช้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราดูก่อนละกันว่าดาบที่ทำง่ายที่สุดแบบ แบบที่ทำง่ายที่สุดอ่ะมันใช้อะไรบ้างโอเค เออลองดูดิอืมใส่รองเท้าไปแล้วก็กดไปเลย นั่นแร่แดงมาอีกนิดหน่อยแล้วก็โอเคเอ้ยได้นี่มาอะไรอ่ะ เฮ้ย ได้ของพิเศษด้วยเว้ย ไม่ได้ของพิเศษว่ะคืออะไรอ่ะเนี่ยพี่ไม่รู้อ่ะ โอเคเก็บไว้ก่อน <laughs> น่าจะถือว่าเป็นของที่ดีของอย่างหนึ่ง ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีเออถือว่าดี อย่างหนึ่งละกันนะครับผม <laughs> แต่ที่รู้เราได้ดาว Nether มาหกอันละตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้วมึง <laughs> เออเธอไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้แต่เราทำสามารถทำ beacon ทำอะไรได้นะเออถือว่าดีถือว่าแบบยัง work อยู่ โอเคตอนนี้เราได้ดีบากะเก้าอันนะครับเราก็สามารถทำกางเกงได้นะครับผมนะซึ่งตอนนี้เรากางเกงเราทำไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราจะ ในนี้มีอะไรไหม เอ่อมีโชคลาภสามมีโอ้พี่แอ๊กกูหายไปไหนเนี่ย โอ้พี่แอ๊กอยู่ดิมีโชคลาภสามแล้วก็มีอะไรเอ่ย นุ่มนวลซื่อสัตย์ทนไฟเปลวไฟทนระเบิดทะลุนุ่มนวลเออกระเด็น โอเคมีกระเด็นอยู่นะดาบเรามีกระเด็นนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าดาบอันนั้นเราสามารถเออหนังสือดาบอยู่ไหนนะ หนังสือดาบหนังสือดาบหนังสือดาบ หนังสือดาบไม่มีเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคับดาบมาหนึ่งอัน คับดาบมาหนึ่งอันนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ปุ๊บปุ๊บเออแล้วก็ <gasps> มงไม้นี่หายหมดโอเคไปดิแล้วก็อันนี้วางไปเลยชึบๆจะได้แบบนี้มาแล้วก็ craft ดาบมาหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็เราก็มาใส่กับหนังสือแบบนี้เลยแล้วเราจะดูว่าดาบอันนี้มันใช้อะไรบ้างโอเคดูสิ ดาบอันนี้มันใช้อะไรบ้างเอ่ยในการทำก็คือใช้เบเบด ขั้นสุดท้ายสิบสองอันนะครับผมก็คือเบเบดขั้นสุดท้ายสิบสองอันก็คือยากชิบหาย <laughs> ยากกันจัดนะครับผมบอกได้เลยว่าเบเบดขั้นสุดท้ายนี่ เออน่าจะยากมากๆเพราะว่าอันนี้มันแค่ขั้นสองนะมันมีอะไรที่มันง่ายกว่านี้ไหมขอลองดูก่อนแป๊บนึง เอ่อที่เราสามารถทำได้แบบโดยง่ายๆเลยนะครับผมอันนี้มันคือดาบ damage เท่าไหร่สี่สิบหกใช่ไหม เราก็หาดาบ damage อื่นๆเฮ้ยอันนี้ก่อนได้ไหมอันนี้อันนี้มันใช้เท่าไหร่ดูสิ อันนี้ใช้อะไรเท่าไหร่เอ่ยดูดิขอดูหน่อยนะ เออใช้เบเบดขั้นสุดท้ายหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็อันนี้เอ้ย ก็ทำดาบบินก่อนดีไหมเออทำดาบบินก่อนดีไหมเออเราต้องทำดาบบินให้ได้เราไปดูก่อนละกันว่าที่โลกนู้นมันจะสามารถ อ่าเบเบดฟาร์มเบเบดได้ถึงขั้นแบบขั้นหนึ่งไหมถึงขั้นสามไหมหนึ่งอันอ่ะเออทำได้หรือเปล่านะครับผมนะเราแร่อื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงละกันนะครับผมทุกคนโอเคเอ้ยสลัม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 ช้างสลัมช้างเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันสลามช้างเอ้ย <laughs> เออเอาดาบก่อนแล้วกันคือสลามมันเกิดเรื่อยๆอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ใช้สลามทำฟาร์มอะไรสักอย่างเนาะยังไม่ทำเนาะเออ น่าจะยังไม่ทำนะครับผมเดี๋ยวเราพี่ไปดูก่อนแล้วกันว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่านะ โอเคทำได้หรือเปล่านะ ปุ๊บโอเคแล้วก็มาดิ โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย เออแล้วอีกอย่างพันนะเดี๋ยวพี่ทำตรงนี้ทิ้งไว้ให้เลยแล้วกันนะครับไอเขาเรียกอะไรนะเอาไม่ถ้าพี่ไม่ใช้บล็อก slab พี่ก็ต้องใช้บล็อกอันนั้นนะบล็อกเขาเรียกบล็อกอะไรนะบล็อกที่เออบล็อกลาวานะครับผมไม่รู้ว่าบล็อกลาวามันจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่า มันค่อนข้างติดลาวาเยอะเลยเมื่อกี้เห็นป่ะลาวาแบบมันไหลเยอะมากอืมเดี๋ยวพี่ใช้บล็อก slab แล้วกันเนาะมันจะได้ไม่เกิด เออบล็อก slab มันมันไม่สามารถทำให้ Enderman เกิดได้นะครับถ้าเป็นบล็อก slab นะอืมโอเคไป เดี๋ยวดูก่อนละกันว่ามันตอนนี้เรามีเท่าไหร่เออแมลงสาบกูเลี้ยงแมลงสาบอยู่ดีสักตัวหนึ่งดิ โอ้ได้ตัวหนึ่งโอ้ได้สองตัวโอเคลูกพ่อ เออได้มาสามพันอันไม่รู้ว่าเราจะเดี๋ยวไหมโอเค สามสี่เจอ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 พอปะ พอไหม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  เหลือแค่ไหนเหลือหกร้อย โอ้โหได้แค่ห้าสิบสามอ่ะเออได้สามคงจะเป็น part หน้าที่เราอันนี้นะทุกคนเนาะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับสำหรับ part นี้นะขอบคุณจริงๆนะครับผมนะเดี๋ยวพี่ขอนั่งฟาร์มให้ได้ อ่าครบตามกำหนดก่อนละกันนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม <laughs> ขอไปฟาร์มเปียบนะครับผมน่าจะทำทั้งเวลทั้งไอ้ ไอ้นี่เลยเบเบดนะครับผมเบเบดตอนนี้ก็ค่อนข้างขาดอะ ตอนนี้ขาดมีแค่ห้าสิบสี่อันขาดน่าจะขาดอีกเยอะอยู่นะครับหลายกองเลยโอเคเดี๋ยวเราก็จะฟาร์มบอสที่มันตกลงมาด้วยละกันนะครับผมนะถ้าเราโชคดีขนาดนั้นนะโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผมทุกคนขอตัวก่อนละกัน